นอกจากนี้คุณสาธิตปิตุเตชะยังพูดถึงเรื่องว่า คือแน่นอนเจออย่างนี้เข้าไปเศรษฐกิจมันก็พังหนักไปกว่าเดิม
รอบแรกระยองก็เจอแล้วไง
ใช่
ตอนนั้นน่ะที่มีข่าวอ่ะใช่ป่ะ
จำได้ไหม ที่อันนั้นน่ะแขกของรัฐบาลด้วยซ้ำถูกไหมล่ะมาเดินตอนนั้นน่ะนั่นน่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมไม้ระยองน่ะเปิดตัวจากเหตุการณ์นั้นนะ
อ่า อืม
คราวที่แล้วที่ระยองเขาเจอไปอ่ะที่ไปเดินห้างไปเดินอะไรตั้งเยอะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็เลยไปสร้างความเชื่อมั่นด้วยการลงพื้นที่ไปแล้วก็มีคนไปชูป้ายหนึ่งในสองคนนั้นคือไม้ระยองเหตุการณ์นั้นระยองเจอไปแล้วผ่านไปไม่นานคราวนี้ระยองเจออีกไม่ใช่คนนอกแล้วคราวนี้
อืม
เล่นการพนันกันเองอยู่ในนี้คุณสาธิตนี่บอกเลยว่าคือเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ต้องยอมเอาไว้ก่อนเลยอะตอนนี้คือจะต้องเร่งดำเนินการควบคุมโรคให้ได้เร็วที่สุดแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่ก็จะต่อมาอีกทีนักข่าวก็ถามว่าเราคิดว่ารอบนี้เนี่ยเพราะรอบที่แล้วนี่เร็วมากแป๊บๆสอบสวนตกลงมันไม่มีอะไรทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้หนักขนาดนี้คุณประเมินว่าต้องใช้กี่วันคุณสาธิตบอกเลยนะครับว่าอย่างน้อยเจ็ดวัน
ค่ะ
เจ็ดวันไม่ใช่ฟื้นนะเจ็ดวันขอเวลาประเมินก่อนจะดูว่าจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงอย่างเมื่อวานที่คุณสาธิตพูดเนี่ยสี่สิบเก้านะวันเดียวแล้วคุณสาธิตบอกวันถัดมาคือวันนี้เชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นอีกแต่ถ้าหากว่าผ่านไปเจ็ดวันแล้วปรากฏว่าค้นหาผู้ป่วยและจำนวนมาเริ่มลดลงนี่เราจะเห็นประกายความหวังว่าแสดงว่าเราคุมได้นะครับ
อืม อืมนะคะอย่างระยองเนี่ยคือเอ่อเอาเป็นว่าตัวเลขรวมตอนนี้นะคะคือสามสิบหกคนเนี่ยยืนยันแล้วสี่สิบเก้ารายเนี่ยทางหน่วยงานกลางก็บอกว่าเดี๋ยวรอยืนยันผลอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าที่ท่านผู้ว่าแถลงก็เอาตีตอนนี้คือแปดสิบห้า
อืม อืม
แล้วก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกไหมแต่ประเด็นทีนี้มันเป็นในเรื่องของที่คุณธิติวัฒน์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่บอกว่าอ้าทำไมการสอบสวนโรคมันล่าช้าเนื่องจากว่าคนเนี่ยที่ไปติดมาเนี่ยก็คือมันไปเล่นเล่นพนันอะ
ครับ อืม เล่นพนันน่ะผิดกฎหมาย
แล้วมันก็ไม่กล้าจะพูดอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็ไปเชื่อมโยงเรื่องบ่อนคนก็ถามว่าเอ๊ะตกลงว่าบ่อนเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าเออตัวของคุณสาธิตปิตุเตชะนะคะก็มีการโพสต์แบบนี้บ่อนระยองหรือทุกที่เป็นรัฐมนตรีก็ใช่ว่าจะสั่งให้หยุดได้และสั่งไปแล้วก็เห็นยังมีติดตามจดหมายเปิดผนึกเรื่องบ่อนในระยองได้ติดตามได้เลยในเร็วๆนี้ท่านบอกว่าท่านจะมีจดหมายเปิดผนึกดิฉันเนี่ยเข้าไปเช็คในเพจตั้งแต่เมื่อวาน
อืม นี่ไง อ๋อ ครับ อืมเป็นไง
รออยู่
รออยู่จดหมายเปิดผนึกอันนี้เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยคุณกาเหว่าก็มาเล่าให้ฟังว่าสสประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งคุณหมอบัญญัติเนี่ยก็บอกนะว่าเคยตั้งกระทู้ในสภาไปก่อนหน้านี้แล้วว่าระยองเนี่ยมันมีบอลแล้วเป็นไงล่ะเงียบจนกระทั่งมันเป็นปัญหาตอนนี้นี่ไงเห็นไหม
รอจดหมายอยู่ นะคะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วก็มาบอกว่าไม่มี
แล้วแล้วคุณจำได้ไหมคือระยองเนี่ยมันเคยมีการไปปราบบ่อนครั้งหนึ่งที่มาบตาพุธ
อืม ใช่
นะคะแล้วตอนนี้เขาก็เลยมีการเชื่อมโยงสันนิษฐานกันว่าเอ๊ะจากมาบตาพุธเนี่ยแล้วก็ย้ายมาตรงจุดเนี้ยนะคะตรงจุดที่
อืม อ่าพอไปปราบทีก็มาเปิดอีกจุดนึงหรือเปล่า
ใช่มันเชื่อมโยงกันหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องกันไหมแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือหลังจากที่ท่านผู้ว่าเนี่ยออกมาพูดว่ามันเกี่ยวข้องบ่อนมีบ่อน
เออ อืม
เอ่อตัวของผู้การใช่ไหม
ครับ
เอ่อผู้การของระยองเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีประภัชเดชเนี่ยท่านก็บอกไม่มีบ่อนเพราะว่าเอ่อที่เป็นเนี่ยน่าจะเป็นการไปลักลอบเล่นกันเองแต่มันไม่ใช่บ่อนเนื่องจากว่าที่ไปพบเอารอบแรกเนี่ยที่บอกว่าพบสามสิบหก
อืม ไม่มีเหรอ อืม
คนเนี่ย
ครับ
มันติดจากบ่อนแค่เจ็ดคน
อ้าว
ฉะนั้นเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเป็นการที่คนเนี่ยไปลักลอบเล่นกันเองแอบเล่นกันเองแต่มันไม่ใช่บ่อน
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจบ่อนเนี่ยมันเป็นยังไงในความเข้าใจดิฉันก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเรื่องใหญ่ปุ๊บตอนนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนกันไปทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีออกประกาศเมื่อวันที่
อืม ครับ อืม
ยี่สิบหก ธันวาคมเตือนคนที่ลักลอบไปเล่นพนันที่บขส.อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
อืม
และหลังร้านนำชัยพัทยาเหนืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาถ้าเกิดมีอาการใดๆก็ตามที่ป่วยอะนะคะ
อืม ครับ
เออจะต้องให้แยกกักตัว
อืม
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าระยองนี่ก็เจอแล้วผู้ว่าก็บอกเองว่าต้นสายปลายเหตุมาจากบ่อนแห่งหนึ่งในระยอง
อืมคุณผู้ชมดูนะเนี่ย
ทีนี้ อืม
นี่คือประกาศของสสจจังหวัดชลบุรีที่เมื่อสักครู่คุณอมรเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ค่ะ อืม
ที่ทีมงานเราขีดไฮไลท์ไว้ให้เนี่ยคือข้อที่หนึ่งของประกาศฉบับนี้
ค่ะ ค่ะ
คือของชลบุรีเนี่ยเขาบอกเลยว่าประชาชนของเขาเนี่ยนะถ้าใครที่ไปสถานที่เหล่านี้มาเนี่ยคุณต้องรีบมาสังเกตอาการแล้วล่ะหนึ่งคือสถานลักลอบเล่นการพนันที่บขส.อำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นคือที่ทีมงานขีดเส้นใต้ไว้ให้แต่ผู้การระยองบอกไม่มีไม่มีบ่อนผู้ว่าระยองล่ะผู้ว่าบอกมีคุณสาธิตปิตุเตชะสสระยองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกมีมีท่านผู้การเนี่ยไม่มีเป็นสถานที่ลักลอบเล่นกันเฉยๆไม่ได้เปิดเป็นบ่อนนักข่าวเนี่ยถามย้ำท่านผู้การด้วยนะพลตำรวจตรีประภัชเดชเกตพันธ์
อืม อ่า อ่า ลักลอบ อืม
บอกว่าตกลงระยองไม่มีบ่อนใช่ไหมท่านตอบว่าครับและคนที่ได้รับเชื้อมาก็ไม่ได้มาจากบ่อนทั้งหมดดูแล้วมีเจ็ดคนเท่านั้นส่วนใหญ่ชาวบ้านจับกลุ่มกันแอบเล่นบอกแบบนี้และบอกด้วยว่าถ้ามีนะแจ้งผมได้เลยบ่อนไม่มีมาตั้งนานแล้วอาจจะเป็นการลักลอบซึ่งเราใช้วิธีกดดันอยู่แล้วยิ่งผู้กำกับเพิ่งย้ายมาใหม่ก็พยายามสแกนให้หมดอยู่แล้วไม่เล็ดรอด
อืม
ท่านพูดไม่ตรงกับผู้ว่าพูดไม่ตรงกับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขซึ่งเป็นสสระยองและพูดไม่ตรงกับประกาศที่มีตาครุฑราชการของสสจชลบุรีไม่รู้แล้วครับว่ายังไง
และอาจจะต้องพูดไม่ตรงกับชาวบ้านด้วยต้องไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะชาวบ้านเขาต้องรู้ดีทีนี้นะคะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมาละนะคะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาตินะคะก็บอกว่าผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนี่นะคะก็สั่งให้จเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปตรวจสอบเลยใครปล่อยปละละเลยอะไรตรงนี้นะคะคือค่าโทษไม่ให้ปล่อยปละละเลยไม่ให้มีการเปิดบ่อนแบบนี้คือค่าโทษมาแล้วหลายครั้งแล้วก็ตัวของท่านวิษณุเองก็สั่งการให้พลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะจเรตำรวจซึ่งเป็นหัวหน้าจเรตำรวจนะจัดทีมเลยรุดลงพื้นที่ที่ระยองด้วยชลบุรีด้วยแล้วบอกว่าต้องตรวจสอบและรายงานผลภายในสามวันเพื่อที่จะรายงานให้กับผบตรถ้ามีความบกพร่องจริงๆนะคะอันเนี้ยต้องจัดการต้องรับผิดชอบแล้วก็มีการสั่งการให้ทางผู้
ใช่ อืม อืม
บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทวีระจิระวีระเนี่ยก็ไปตรวจสอบทุกสถานีในสังกัดของตัวเองด้วยใช้มาตรการแบบเข้มข้นเลยนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลโดยเฉพาะนายกเนี่ยให้ความสำคัญมากเพราะว่าแน่นอนคือบ่อนมันผิดกฎหมายนะคะบ่อนเนี่ยมันคล้ายๆผีรู้ว่ามีแต่ก็ไม่ค่อยจะเจอนะคะ
อืม อืม ใช่ เออ
เออมันก็จะผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยซึ่งผ่านมาเนี่ยท่านบอกมีการปราบปรามต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็มีการอ้างถึงสมัยที่มีการปราบตู้ม้าที่คลองหลวงปทุมธานีต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้คือคาดโทษไปทุกกองบัญชาการถ้าพื้นที่ไหนนะคะ
ครับ อืม ครับ
รู้เห็นเป็นใจเออแล้วก็ทำแล้วก็บอกอุ้ยไม่เห็นไม่มีอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เพราะถือว่าไม่ใส่ใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ครับ อืม อืมนี่ท่านจเรตำรวจแห่งชาติสั่งลงมาเลยแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านผู้การจังหวัดเนี่ยยืนยันว่าไม่มีบ่อนมันเป็นเพียงแค่
อืม อืม ค่ะ อืม
ชาวบ้านลักลอบเล่นกันเองเฉยๆปรากฏว่าพอกระแสมันแรงเนี่ยท่านจเรออกมาสั่งพอตอนบ่ายสองเมื่อวานนี้นะครับผู้กำกับสภ.เมืองเด้งเลยฮะเด้งนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเด้งหลุดออกนะรีบรุดไปดูตรงสถานที่ตรงนั้นที่เมื่อสักครู่เอาให้คุณผู้ชมดูว่าประกาศของสสจ.ชลบุรีเขาขีดพิกัดมาเลยตรงนั้นเนี่ยมันคือตรงใกล้ๆบขส.ที่ระยองฮะบ่ายสองเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกพรัตน์สรุตวัชระธนโยธินผู้กำกับสภ.เมืองระยองพากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจณตรงจุดนั้นเลยสถานที่ที่บอกว่าน่าจะเป็นต้นต่อการแพร่เชื้อครั้งนี้ซึ่งอยู่ที่ซอยจิตรพันธ์ข้างบขส.เก่าของระยองตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองนะฮะปรากฏพอไปดูนี่คุณผู้ชมลักษณะมันเหมือนเป็นโกดังขนาดใหญ่ชั้นเดียวนี่เปิดเข้าไปกว้างขวางไหมปิดมิดชิดทุกด้านเลยนะพอเข้าไปตรวจสอบภายในนี่มันเป็นห้องโถงขนาดใหญ่กว้าง
ไปลักลอบเล่นกันเอง ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ยี่สิบ เมตรยาว ยี่สิบ เมตรไม่มีสิ่งของวางอยู่เลยแม้แต่อย่างเดียวโกดังอะไรอ่ะโกดังสินค้าไม่มีสินค้าเลยเหรอถ้าคุณเป็นโกดังสินค้าคุณเก็บสินค้าออกทำไมอ่ะอันนี้ไม่
อืม ส่งหมดแล้วไง
อันนี้ไม่ไม่ไม่เข้าใจอ๋อแล้วนี่นี่นี่
ส่งลูกค้าหมดแล้วไง
นี่ดูมีติดวอลเปเปอร์อย่างสวยงามเป็นโกดังสินค้าที่รื่นูรมมากนะ
เออมีประตงประต อ่า
มีติดวอลเปเปอร์สวยขนาดนี้เป็นโกดังสินค้าที่ติดแอร์ขนาดสองตันตั้งอยู่สองตั้งอยู่นะแล้วมีการกั้นห้องขนาดกว้างสี่เมตรยาวหกเมตรอีกสองห้องไอ้สองห้องที่กั้นนี่แหละคือที่คุณผู้ชมเห็นที่ติดวอลเปเปอร์สวยงามนี่แหละนะครับแต่ไม่พบอุปกรณ์การพนันแต่อย่างใด แล้วก็ไม่เจอสินค้าด้วยที่บอกว่าเป็นโกดังสินค้า
ค่ะ
แถมบนพื้นเนี่ยมันมีเทปแปะเหมือนกำหนดจุดโต๊ะอ่ะ
เออ เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะฮะอาจจะคิดไปเองก็ได้
อืม
เออทีนี้ ท่านผู้กำกับก็บอกว่าจากการตรวจสอบพื้นที่ตรงที่มีการกล่าวอ้างว่าตรงนี้เป็นบ่อนเนี่ยเราตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเป็นบ่อนการพนันคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้ามากกว่า
อืม
แต่ก็จะไม่วางใจนะเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบต่อไปเพื่อไม่ให้มีการเล่นการพนันในพื้นที่อย่างเด็ดขาด
อืม
คุณผู้ชมมันทำให้อดย้อนนึกถึงไม่ได้ย้อนไปต้นเดือนสิงหาคมจำได้ไหมเหตุการณ์ใหญ่โตมากบ่อนกลางกรุงที่พระรามสาม
เออไปถึงไหนแล้วอะ
มีผู้เสียชีวิตสี่คน
ถึงไหนละ
เมื่อต้นเดือนสิงหาคมจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเข้าไปเจอไหมเจอโต๊ะอยู่นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดก็ไม่เจอสักตัวเลยเจอแต่สายของกล้องวงจรปิดที่ถูกถอดถูกถอดทิ้งไปแล้ว
ค่ะ อืม
ตัวที่มีอยู่ข้างหน้าใช้การไม่ได้
อืม
สุดท้ายไปตรวจเป็นไงล่ะโต๊ะการพนันทั้งหมดถูกขนไปไว้ร้านฝั่งตรงข้าม
อืม
เออมันก็แหม
อยู่ใกล้แค่นี้ปลายจมูก
เออ อดคิดไม่ได้จริงๆนะว่าแหมมันจะโยงคล้ายกันหรือเปล่านะครับ
อ่า แต่ว่าตรงนี้นะคะที่เขาเข้าไปดูเนี่ยอ่าสมมุติว่าเป็นโกดังเก็บสินค้านะ ก็เป็นโกดังเก็บสินค้าที่เขาเก็บเรียบร้อยมากนะ
อืม สะอาดสะอ้านมาก
สะอาดสะอ้าน เก็บงานดีมากนะคะเก็บงานดีมาก
โอ้ฝุ่นไม่มีติดวอลเปเปอร์สวยติดแอร์ให้อีก
เออจริงจริง แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีการสันนิษฐานว่าตรงนี้เป็นบ่อนถามจริงๆนะคะคือพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บ ใครเขาจะวางโต๊ะวางอะไรไว้ให้
ใช่เรื่องมันออกมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ถูกไหม ใช่ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออเราก็ไม่ทราบนะคะว่ามันจะเป็นบ่อนจริงหรือไม่จริงเนี่ยแต่ว่าจากประสบการณ์นะคะดิฉันก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะ
ครับ
มันน่าจะเป็นบ่อน มันคล้ายๆอ่ะ
คุณเคยไปเล่นเหรอ ประสบการณ์ส่วนตัว
ดิฉันบอกไม่ได้ดิฉันไม่เคยไปเล่นดิฉันฉันมีประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ
<laughs> จากการทำข่าวมานานอ่า
อ่าฉันก็ มันมันคล้ายอ่ะมัน
ถูกไหม
มันไม่น่าจะเป็นโรงงานเก็บโกดังอ่ะเอางี้เราไม่รู้เราไม่รู้
อ่ะถามถามคุณผู้ชมดีกว่าคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาทาง
รอ เออถามคุณผู้ชมดีกว่า
Facebook Live ของ New สิบแปด ก็ได้ว่าจากสภาพที่เห็นเมื่อสักครู่มันเหมือนหม่อนบ่อนหรือเหมือนโกดังเก็บสินค้า
ค่ะ ถามคุณผู้ชมว่าเคยเล่นไหมเหรอไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เชื่อว่าที่ตำรวจไปปุ๊บเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นบ่อนหรือว่าเป็นโกดังเก็บสินค้า
อืมอ่าอยากฟังความเห็นคุณผู้ชม
โกดังอะไรสะอาดสะอ้านเหลือเกินนะคะแล้วใครจะเป็นลักลอบเล่นทีเป็นร้อยคน
ครับ อืม
แม่ไม่น่าเชื่อ
ครับแล้วที่ระยองเนี่ยนะจากจากกรณีเรื่องระยองที่กลัวว่าจะเป็นคลัสเตอร์อันใหม่เนี่ยนะมันจะเหมือนคลัสเตอร์ของสมุทรสาครไหมล่ะที่สุดท้ายมันกระจายไปจังหวัดอื่นๆ
เออ ค่ะ อันเนี้ย
เพราะมันเริ่มแล้ว
ใช่
เชียงใหม่เจอแล้ว
ค่ะ
แล้วเชียงใหม่เนี่ยเคสที่เจอนี่มาจากระยองฮะ
ใช่นะคะ
อ๋อนะครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่เชียงใหม่เนี่ยตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่หนึ่งรายเป็นคนระยองแต่เขาเวลาเขานับเคสเนี่ยตรวจเจอที่ไหนจะเป็นเคสของที่นั่นนะฮะซึ่งเป็นคนที่เดินทางจากระยองไปพักในบ้านพักที่เชียงใหม่พอตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเจอว่าติดเชื้อ
อืม
ส่งเข้าไปรับรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วสอบสวนโรคเพื่อจะหาไทม์ไลน์ตอนหนึ่งทุ่มของเมื่อคืนนี้สสจ.เชียงใหม่แถลงพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนึ่งรายเป็นหญิงอายุ สี่สิบหก ปีมาจากระยองครับ
ค่ะ
ด้วยเครื่องบินอู่ตะเภาเชียงใหม่มาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับตรวจสอบประวัติเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสที่ระยองคือผู้หญิงคนนี้เขาติด
อืม
เข้าใจว่าติดจากเทรนเนอร์ฟิตเนสคนนี้ที่ระยองซึ่งน่าจะติดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พอทราบข่าวเธอว่าเทรนเนอร์คนนี้ติดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เธอก็ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงผลออกมาเป็นบวกครับ
อืมเชียงใหม่เนี่ยก็ยังเดินทางไปได้นะคะก็เขาก็มีมาตรการเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องของการควบคุมโรค
ครับ อืม
ไม่ปิดกั้นผู้เดินทางที่จะไปในเชียงใหม่นะคะอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองพอสมควรนะคะแล้วก็เคสระยองเนี่ยคือนอกจากจะต้องเร่งไปสอบสวนโรคแล้วเนี่ยเรื่องบ่อนพนันดิฉันว่าเรื่องนี้นะคะเราต้องจัดการกันอย่างจริงจัง
ครับ อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว สิบแปด กันนะคะ